I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ข่าวดีลิเวอร์พูลเจอร์เก้นคล็อปย้ำติอาโก้ฟิตทันนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เฮดังๆนะครับนายใหญ่ของหงส์แดงเปิดเผยข่าวดีให้กับเหล่าสาวก The Kop ได้ทราบ บอกว่าติอาโก้อาคันโทรามีโอกาสที่จะฟิตทันนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เจอร์เก้นคล็อปนะครับนายใหญ่ของลิเวอร์พูลเปิดเผยติอาโก้อาคันโทรามีโอกาสที่จะฟิตทันในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศกับเรอัลมาดริดในวันเสาร์นี้ กองกลางดีกรีทีมชาติสเปนได้รับบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายในเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลกับวูล์ฟแฮมป์ตันจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงตั้งแต่ช่วงพักครึ่งแต่ล่าสุดเขาจะกลับมาซ้อมได้แล้ว เขามีโอกาสดีเลยหรอกครับที่จะได้ลงสนามนัดชิงชนะเลิศเขาจะลงซ้อมในช่วงบ่ายวันนี้โค้ชชาวเยอรมันกล่าวเขาซ้อมตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วและดูเหมือนว่าเขาจะได้ซ้อมกับทีมในวันพรุ่งนี้ มันน่าแปลกใจไหมล่ะมันดูไม่เลวเลยเราจะได้เห็นกันนอกจากติอาโก้แล้วยังมีฟาบิโญกับโจโกเมสที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บแต่ตอนนี้ทั้งคู่ก็กลับมาลงซ้อมได้เต็มรูปแบบกันแล้วล่ะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีสุดๆเลยล่ะครับสำหรับติอาโก้กับฟาบิโญนะฮะ ติโบโกตัวเชื่อเรอัลมาดริดมีความได้เปรียบที่อาจจะส่งผลทำให้เอาชนะลิเวอร์พูลได้ในนัดชิงชนะเลิศ ติโบกูตัวนะครับผู้รักษาประตูหุ่นยาวของเรอัลมาดริดก็ได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นที่ว่าทีมของเขานั้นมีข้อได้เปรียบเหนือลิเวอร์พูลเล็กน้อยและมันอาจจะส่งผลสำคัญที่ทำให้ทีมของเขานั้นคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้แต่สิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดนั่นก็คือทีมของเรานั้นจะต้องไม่ประมาทและเล่นตามเกมที่เราเคยเล่นให้ได้เพราะลิเวอร์พูลคือทีมที่สามารถลงโทษพวกเราได้ตลอดเวลา โดยในนัดชิงชนะเลิศครั้งล่าสุดที่ลิเวอร์พูลพบกับเชลซีเมื่อปี สองพันสิบแปด นั้นนะครับโดยณตอนนั้นกูตัวก็ยังคงค้าแข้งกับเชลซีและยังไม่ได้ย้ายมาค้าแข้งกับเรอัลมาดริดดังนั้นครั้งนี้จึงถือเป็นครั้งแรกที่ตูโบกูตัวเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพบกับลิเวอร์พูลอดีตคู่ปรับเก่าของเขาสมัยค้าแข้งอยู่กับเชลซี ติโบกูตัวนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางเว็บไซต์สโมสรเรอัลมาดริดโดยระบุว่าเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดชิงชนะเลิศที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้สโมสรเรอัลมาดริดของเขานั้นมีข้อได้เปรียบลิเวอร์พูลอย่างมากนั่นก็คือเวลาพักผ่อนของนักเตะโดยทีมของเขานั้นมีเวลาพักผ่อนมากกว่าลิเวอร์พูลถึงสามวันด้วยกันแน่นอนว่าในเมื่อทีมของเรานั้นมีเวลาพักผ่อนที่มากขึ้นก็ย่อมทำให้นักเตะของเรามีความสดมากกว่าลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนและมันอาจจะเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายในเกมในนัดนี้ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน โดยเรอัลมาดริดลงสนามในเกมแข่งขันล่าสุดเมื่อวันศุกร์สัปดาห์ที่แล้วโดยเป็นเกมที่เรอัลมาดริดเสมอกับบียาร์เรอัล ศูนย์ศูนย์ ในขณะที่ลิเวอร์พูลลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายกับวูล์ฟแฮมป์ตันในวันอาทิตย์และแม้ว่าพวกเขาจะเอาชนะวูฟไปได้ สามหนึ่ง แต่ก็เห็นได้ชัดเจนว่านักเตะลิเวอร์พูลมีความอ่อนล้ากรอบเป็นข้าวเกรียบกันเป็นอย่างมากซึ่งทั้งหมดนั้นแสดงเห็นว่าลิเวอร์พูลมีเวลาพักเพียงแค่ห้าวันเท่านั้นขณะที่เรอัลมาดริดของเขานั้นมีเวลาพักถึงหนึ่งสัปดาห์เต็มๆสำหรับเราจะใช้ข้อได้เปรียบนี้แหละทำให้เผด็จศึกพวกเขาได้ และถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะต้องกลับไปที่สเปนผมยืนยันว่าผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากกับเกมนัดชิงชนะเลิศในนัดนี้นะครับเพราะมันเป็นนัดชิงชนะเลิศครั้งแรกของตัวผมกับเรอัลมาดริดและมันเป็นความรู้สึกที่พิเศษสำหรับผมโดยหวังว่านัดชิงครั้งแรกของผมนั้นจะชนะลิเวอร์พูลและคว้าแชมป์มาครอบครองเป็นผลสำเร็จผมรู้จักลิเวอร์พูลเป็นอย่างดีเพราะผมเคยเจอพวกเขาแล้วหลายครั้งสมัยค้าแข้งอยู่กับเชลซีดังนั้นเกมนี้จึงไม่น่าจะใช่ปัญหาสำหรับตัวผมเพราะผมรู้วิธีที่จะจัดการกับพวกเขาและผมจะพาเรอัลมาดริดก้าวขึ้นมายืนอยู่บนจุดสูงสุดของยุโรปให้ได้ ซาร่าฟังเอาไว้เจอร์เก้นคล็อปยันแก้แค้นราชันไม่เคยอยู่ในหัว เคลียร์ชัดเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูล บอกว่าไม่เคยคิดเรื่องการแก้แค้นเรอัลมาดริดเลยที่เคยทำให้เจ็บช้ำระกำใจในนัดชิงโทรฟี่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อสี่ปีก่อนชี้แนวคิดเรื่องการแก้แค้นมันไม่ดีเอาซะเลยแต่ก็เข้าใจสิ่งที่โมซาลาห์พูด หลังเตรียมนำหงแดงดวลกับราชันชุดขาวที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยืนยันว่าการแก้แค้นจากความพ่ายแพ้จากเรอัลมาดริดในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบแปด นั้นไม่ได้อยู่ในความคิดของเขาแม้แต่นิดเดียว ในแมตช์ดังกล่าวนะครับหงแดงต้องเสียโมเมดซาลาห์ไปตั้งแต่ช่วงกลางครึ่งแรกขณะที่ลอริสคาริอุสนายทวารชาวเยอรมันก็ทำเรื่องสุดงามหน้าเล่นผิดพลาดจนเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทีมต้องพ่ายแพ้ราชันชุดขาวที่กรุงเคียฟเมื่อสี่ปีก่อนและทำให้เรอัลมาดริดประงาดคว้าโทรฟี่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสามซีซั่นติดต่อกัน ก่อนหน้านี้ซาลาห์ก็เคยออกมาประกาศก่อนเกมในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมว่าเขาอยากแก้แค้นแชมป์ลาลิกาสเปนประจำฤดูกาลนี้ให้ได้ หลังจากได้รับบาดเจ็บหนักจนต้องออกจากสนามด้วยน้ำมือของเซร์คิโอ รามอสอย่างไรก็ตามเจ้านายใหญ่ชาวเยอรมันยืนยันว่าการแก้แค้นไม่ใช่แนวคิดที่ดีเอาซะเลยและเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่จะทำแบบนั้นแม้จะเข้าใจว่าซาร่าให้สัมภาษณ์แบบนั้นไป จากคำถามที่ว่าเขารู้สึกมีแรงกระตุ้นพิเศษไหมในการที่จะเล่นนัดชิงชนะเลิศที่กรุงปารีสที่เคยเจ็บปวดมาเมื่อปี สองพันสิบแปด เจอร์เก้นคล็อปกล่าวว่า ไม่เลย แม้มันเป็นค่ำคืนที่เลวร้ายสำหรับพวกเราในปี สองพันสิบแปด ที่จะทำใจได้ แต่สถานการณ์ต่างๆ แนวทางที่เราเสียประตู โมบาดเจ็บ เราเดินทางไปที่นั่นเหมือนกับรถสามล้อคันเล็กๆ หลังจากจบฤดูกาลที่แสนยาวนาน นักเตะกลับมาแค่ทันเวลาเพื่อลงเล่นในเกมนัดชิง และเราไม่สามารถหาใครมาทดแทนโม นั่นเป็นเรื่องราวในเกมนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในครั้งนั้น แต่ผมก็ไม่เชื่อเรื่องการแก้แค้น ผมไม่คิดว่าคุณจะได้ยินเรื่องการแก้แค้นเป็นแนวคิดที่สุดยอด ผมเข้าใจเรื่องนี้ แต่ผมไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่จะทำ ผมเข้าใจสิ่งที่โมพูด ว่าเขาอยากจะทำให้มันถูกต้อง ผมก็เช่นกัน แต่ในเยอรมันเราจะพูดกับคุณว่าจะมีครั้งที่สองในชีวิตเสมอ นั่นเหมือนดูเหมือนว่าเป็นการข่มขู่มากกว่าสิ่งที่มีอยู่จริง มันก็เป็นเหมือนกับการพยายามทำตัวให้ดีขึ้นกว่าครั้งแรก เพราะถ้าหากคุณได้พบกันอีกครั้ง คุณก็จะมีปฏิกิริยาตอบสนอง ไม่มีอะไรทั้งนั้นระหว่างผมกับเรา และเรอัลมาดริดเราเป็นเพียงแค่เกมฟุตบอลที่ยกระดับสูงขึ้น เจอร์เก้นคล็อปร่ายยาว วีรสตรีหงแดง ประธานลิเวอร์พูลยกเครดิตอูซล่าโน้มน้าวจิตใจคล็อปต่อสัญญา มีส่วนสำคัญอย่างมาก ทอมแวร์เนอร์นะครับบิ๊กบอสของลิเวอร์พูลยกเครดิตให้กับอูล่าภรรยาของเจอร์เก้นคล็อปที่มีส่วนสำคัญมากๆในการเกลี้ยกล่อมให้สามี ตัดสินใจขยายน้ำหมึกอยู่คุมทีมลิเวอร์พูลต่อในถิ่นแอนฟิลด์พร้อมระบุไม่มีใครในสโมสรอยากคิดว่าสักวันหนึ่งกุนซือชาวเยอรมันจะอำลาทีมไป ทอมแวร์เนอร์ประธานลิเวอร์พูลกล่าวยกย่องอูล่าแซนร็อกภรรยาสาวสวยของเจอร์เก้นคล็อปนั่นคือบุคคลสำคัญที่ทำให้กุนซือชาวเยอรมันตัดสินใจขยายสัญญากับหงแดงต่อไป เจอร์เก้นคล็อปมีความตั้งใจที่จะอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังหมดสัญญาฉบับเดิมในเดือนมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตามเจ้านายใหญ่เลือดดอยช์ตัดสินใจกลับลำและจะขยายสัญญาต่อไปออกไปอีกสองปีทำให้เขาจะอยู่กุมบังเหียนกับลิเวอร์พูลไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก ก่อนหน้านี้เจอร์เก้นคล็อปก็เคยออกมาเปิดใจในเชิงทีเล่นจริงๆว่าหนึ่งในสาเหตุสำคัญสำหรับเขาที่เลือกอยู่กับเดอะเรดลิเวอร์พูลต่อไปเพราะภรรยาสั่งให้อยู่ต่อแต่เรื่องนี้วาร์เนอร์ยืนยันเป็นความจริงพร้อมระบุไม่มีใครในสโมสรแห่งนี้อยากเห็นเจอร์เก้นคล็อปอำลา ผมต้องยกเครดิตบางส่วนให้กับอูล่าเธอช่วยเหลืออย่างมากในการแนะนำเจอร์เก้นคล็อปให้ขยายสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลโดยไมค์กอร์ดอนประธานบริหาร เอฟ เอช จี คุยกับเจอร์เก้นคล็อปหลายครั้งแล้วในทุกๆวันเขาพยายามแจ้งความคืบหน้าให้กับเขาได้ทราบว่าเจอร์เก้นคล็อปกำลังพิจารณาเรื่องขยายสัญญาแต่จนกระทั่งเรื่องนี้เกิดขึ้นผมถึงหายใจโล่งท้องมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อที่เขาจะอยู่กับเราต่อไปอีกหลายปีผมดีใจมากๆเพราะไม่มีใครอยากคิดว่าสักวันหนึ่งวันที่ไม่มีเจอร์เก้นคล็อปเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแห่งนี้แวร์เนอร์ระบุทิ้งท้าย แฟนลิเวอร์พูลมีเสียวมาเน่ลั่นเผยอนาคตหลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอรุ้นพร้อมกัน ซาดิโอมาเน่นะครับสตาร์ทีมของลิเวอร์พูลทำเอากองเชียร์ The Kop ใจหายใจคว่ำหายใจไม่ทั่วท้องเมื่อประกาศว่าเขาจะเผยถึงอนาคตในการค้าแข้งในซีซั่นหน้าหลังจบเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเดอะมาดริด มาเน่หัวหอกทีมชาติเซเนกัลนับเป็นคีย์แมนคนสำคัญของหงส์แดงอีกรายนะครับที่ยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่โดยเขาจะเป็นอิสระหลังจบซีซั่นหน้าเช่นเดียวกับโมซาลาห์อย่างไรก็ดีหลังจากสตาร์ทีมชาติอียิปต์ให้สัญญากับแฟนบอลลิเวอร์พูลในงานแถลงข่าวก่อนบุกกับราชันชุกข่าวเรอัลมาดริดในวันเสาร์ที่ปารีสว่าจะอยู่กับสโมสรต่อในซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนแต่ก็ไม่ขอตอบว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่หรือเปล่าสำหรับกรณีของซาลาห์ส่วนมาเน่ก็ได้แถลงข่าวตามมาว่ายังไม่ขอเปิดเผยถึงอนาคตจนกว่าจะจบเกมนัดชิงชนะเลิศถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปซะก่อน แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องพิเศษหากเราจะคว้าแชมป์ได้และมันจะเป็นแชมป์ครั้งที่เจ็ดของสโมสรส่วนคำถามถึงอนาคตของผมผมจะตอบทีหลังหลังจบเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกว่าจะอยู่ต่อหรือไม่ซาลาห์แถลงการเมื่อวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมนะครับ ตอนนี้มาเน่นะครับในวัยสามสิบปีก็ตกเป็นข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกทีมดังของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันโดยมีการรายงานมาว่าเอเย่นต์ของเขาได้พูดคุยกับฮาซานซิลิฮันมิซิตผู้อำนวยการกีฬาของเสือใต้มาแล้วอย่างไรก็ดีบิลสื่อในเยอรมันยืนยันว่าปารีสแซงต์แชร์แมงมหาเศรษฐีของลีกเอิงฝรั่งเศสก็เป็นเต็งจ๋าที่จะได้ตัวสตาร์ดังทีมหงส์แดงไปเสริมทัพในซีซั่นหน้าเช่นเดียวกันจากการเสนอค่าแรงให้อย่างงามมากกว่าสัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์ราว แปดจุดหกห้า ล้านบาทที่เขาจะได้รับจากทีมดังของลีกอังกฤษนะครับ ก็ต้องลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับหลังจบแมตช์เรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูล นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ